โดยที่กองที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นกองของตัวกสิกรนะครับ K Global Property หุ้นทุนนะครับ กองทุนนี้จะไปลงทุนที่เป็น Global REIT นะครับ ชื่อกองทุนหลักเรียกว่า Janus Henderson Global Property Equity Fund นะครับ กองทุนหลักได้ Morningstar สี่ดาวนะฮะ ลงทุนหุ้นในบริษัทที่อยู่ในหมวดอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกนะครับ ก็จากธีมเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยมีช่วงกว้างมากกว่า เพราะว่า policy rate ตอนนี้เขาอยู่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตลาดก็ price in ไปว่ามีโอกาสลดประมาณสัก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็จะเห็นว่า pace หรือว่าช่วงกว้างของการลดดอกเบี้ยเนี่ยมีมากกว่าของทางไทยนะครับ ที่ policy rate ไทยอยู่ประมาณสัก สองจุดห้า ฉะนั้นแกลบในการลดเนี่ยจะน้อยกว่าทางอเมริกา แล้วก็ข้อที่สำคัญเลยก็คือว่า leasehold ทางฝั่งของเมืองนอกเนี่ยอาจจะมีอายุยาวกว่าของของไทยนะครับ แล้วก็บางอันเป็น freehold ด้วย freehold ก็คือ กอง REIT เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ส่วน leasehold ก็เหมือนเราไปเซ้ง เราไปเช่าสิทธิ์การใช้งานอาจจะ สามสิบ ปี ห้าสิบ ปีจาก จาก เจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็เอารายได้จากไอ้ที่เราเช่าเนี่ยมาเป็นรายได้ของคนถือกองทุนนะครับ โดยที่หลักๆกองทุนนี้มีการลงทุนในตลาดสหรัฐเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนในแปซิฟิก เอเชียแปซิฟิก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ญี่ปุ่น เก้า นะครับ ยุโรป เจ็ด นะครับ แล้วก็ ยู เค ประมาณ ห้าจุดแปด กอง REIT เองก็มีแบ่งเป็น sub category หลายอันนะครับ ก็ทั้ง Office Building ทั้ง Industrial นะครับ ทั้ง Healthcare ทั้งตัวของ Data Center นะครับ Storage Logistics นะครับ อันนี้กองทุนนี้ก็ไปลงทุนในตัว Industrial นะครับ REIT อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า นะครับ Real Estate Holding Development ก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหานะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สิบห้า เช่นเดียวกัน Retail REIT สิบสาม นะครับ Residential สิบเอ็ด นะครับ ก็ดีอย่างที่เขาหลบตัว Office REIT ไปนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากโควิดแล้วพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนไปนะครับ Work from home มากขึ้น แล้วก็มี Storage REIT อยู่ที่ประมาณสัก แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟกองทุนหลักที่เรียกว่า Janus นะครับ ก็เดือนหนึ่งที่ผ่านมาก็ค่อนข้างปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าดู หนึ่ง ปีเนี่ยจะบวกอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กองทุนไทยก็บวกมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนนี้จังหวะที่ yield เด้งขึ้นนะครับ ก็เป็นจังหวะซื้อสะสมได้นะครับ อันนี้กองกราฟสีเขียวก็เป็นของตัว K G Pop นะครับ ก็มี สอง คลาสนะครับ เป็นแบบขีด A ก็คือ accumulate ก็คือสะสมนะครับ แล้วก็ขีด D ก็คือจะมีการจ่ายปันผล อันนี้แล้วแต่นักลงทุนชอบเลยนะครับ ว่าชอบแบบ กิน Capital Gain ล้วนๆ หรือว่าชอบแบบที่มีการจ่ายปันผลมานะครับ โดยที่ไปดูใน Top ไฟว์ Holding กันนะครับ ก็คือกองทุนนี้มีการถือตัวหุ้นนะครับ Equinix นะครับก็ หกเปอร์เซ็นต์ Equinix ก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Data Center นะครับ อันนี้ก็อาจจะไปสอดคล้องกับตัวธีม เอ ไอ ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้หุ้นที่ เอ ไอ related ก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว Public Storage นะครับ ก็เป็นการให้เช่าโกดังคลังสินค้านะครับ ทั้งเก็บของใช้ส่วนตัว ทั้งเก็บทางด้านธุรกิจ เก็บแฟ้มเอกสารนะครับ หรือเก็บรถยนต์เก็บอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราไปใช้ แล้วก็ตัว Well Tower เองเนี่ยเป็น REIT ที่เป็น Healthcare นะครับ ก็มี Asset อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย แห่งนะครับ แล้วก็มีคนที่เป็นผู้สูงวัยเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน คน แล้วก็มีการรับคนไข้นอกด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว Prologis Prologis ก็เป็นตัวโลจิสติกนะครับ ถืออยู่ประมาณสัก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับ ที่เรารู้จักกัน Mitsui Fudosan นะครับ ก็มีการมา joint venture กับตัวบริษัทอสังหาของไทยด้วยนะครับ โดยที่กองทุนนี้ก็อาจจะแนะนำว่าถ้ายิวเด้งปุ๊บเนี่ยก็ทยอยสะสมได้นะครับ เพราะว่ายังไงมองว่าเทรนด์ดอกเบี้ยโลกเนี่ยทั้ง Bank of Canada cut แล้ว สอง ครั้ง อี ซี บี cut แล้ว หนึ่ง นะครับ บี โอ อี cut แล้วนะครับ Fed ก็คง cut นะครับ แล้วก็ถือลากยาวไปจนถึงปีหน้าในเรียกว่า rate cut cycle นะครับ คือรอบการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ถือได้ทั้งปีนะครับ เพื่อที่จะหวังตัว yield ที่เอามาเติมแล้วก็ตัว capital gain อันนี้ได้นะครับ